ต้องอัดไว้เหรอ อ๋อเหรอต้องแบบ formal ไหมอ่ะไปนั่งโต๊ะก็ได้เอา เหรอไอเกมอยู่ประเทศอะไรตอนเนี้ย
เราอยู่เบอร์ลินอ่ะ
อืม
เยอรมันใช่ไหมสินึกว่าแบบฝรั่งเศส
นี่มันแปลกปะที่เราแบบ
คุยกันตอนแบบจะข
ไม่ได้เจอกันสัก10 ปี
ึ้นมหาลัยว่าแบบไอเกมมันจะย้ายไปต่างประเทศ
อืม
แต่จำไม่ได้ว่าย้ายไปไหน
นิดหน่อย
ก็เลยไม่ได้ตามหา
อืม งั้น
ความทรงจำไหนที่ชอบตอนเรียนประถม
มันก็นานแล้วเหมือนกัน
ชอบ อืมจำไม่ค่อยได้เอาจริงๆแบบว่าตอนประถมเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแบบจำเหตุการณ์ที่มัน เป็นฉากๆไม่ได้แต่จะจำแบบพวก ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยได้
บอกรัก
ตอนที่แบบตอนที่จำห้องห้องห้อง
น่าจะแบบ มีแบบ เช้าอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ความทรงจำที่แปลกๆทั้งนั้นเลยที่ตอนนั้นที่ฝนมันตกใช่ป่ะแล้ว
วันนั้นเหมือนแบบฝนตกอะไรเงี้ยหรือพายุอะไรสักอย่าง
แล้วฟ้ามันผ่า
อืม
ใช่เป็น ถ้าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักที่สุดในชีวิตเลยมั้ง
แล้วก็แบบว่า ครูเขาก็แบบให้สั่งให้นักเรียนแบบอยู่ในห้องอะไรเงี้ยรอแบบเหมือนช่วงโฮมรูมมั้ง
แล้วเราสองคนอ่ะก็แบบไม่ได้พกร่มมา ตอนนั้นก็คิดกันว่าเราจะไปขึ้นรถตู้ยังไงดีแบบ
เราก็เลยทำ
เออแล้วเราก็เอากระดาษ
เราเอา A4 อ่ะ
มาระบายสีใส่สีเทียนอ่ะ
เอาสีชอล์กทาให้มันกันน้ำอ่ะเข้าใจปะ
ตอนนั้นอะกะว่าจะเอามาเป็นร่ม
เอาสีชอบทาสีด้วยเหรอวะ เออไม่มีความทรงจำนั้นในหัวเลยวะ จำได้ว่าแบบไปนั่งเล่นกับไอ้ตังอยู่มั้งว่าแบบเอ้ยเนี่ยไอ้ตังดูเดี๋ยวแบบเดี๋ยวกูแบบเสกให้ไฟติดให้ดูแล้วก็แบบนั่งเล่นกับไอ้ตังสองคนแบบไฟติดไฟดับ
แล้วตอนนั้นเขากำลังคิดว่าเราจะโดนขังไว้ในห้องนี้เราจะโดนไฟดูดไหมเพราะว่าน้ำมันรั่วใช่ปะจำได้ปะ
ปลั๊กไฟอ่ะน้ำมันไหลออกจากรูปลั๊กไฟ
ใช่ตรงประตูอะน้ำมันรั่วแล้วฟ้ามันผ่าทุกคนก็แบบสั่นกลัว
พวกเราก็กอด
เฮ้ยเราจะเอาจริงจำไม่ค่อยได้แต่แบบ
จับพระกันอยู่อย่างเงี้ยแบบเป็นกลุ่มเป็น
เออ
โห
ก้อนแล้วแต่กลุ่มก้อน
กระดานใช่ไหม
มีคนกำสร้อย
ในห้องเงี้ย
ก็มาอยู่ตรงหลังห้องตรงเนี้ยก็เก็บของอยู่
พระไว้ด้วย เราจำได้อย่างเดียวคือตรงที่เรานั่งมันใกล้ใกล้หน้าต่างใช่ป่ะมันทำให้เห็นในต้นไม้ข้างนอกอะแบบหักลงมาเพราะว่าฟ้ามันผ่า
เอ้ยคือแบบมันเสียงดังมากแล้วแบบ เหมือนแบบพอมันโครมทุกคนก็แบบออกไปดูแบบมันมีอะไรหรือเปล่า จำได้ว่าแบบออกไปแบบเฮ้ยฟ้าผ่าแล้วก็แบบ teacher มาอยู่ออกไปวิ่งเล่นกันแบบ
แล้วก็อีกความทรงจำหนึ่งคือแบบ เรา ไปโรงเรียนเช้ามากๆอะไรเงี้ยไม่มันจะบอกว่าเราไปแบบโรงเรียนเช้ามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี
เออใช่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 เออเขาก็ไป เช้าอยู่ประมาณวันที่สองสามอะบางครั้งก็แบบเออจำห้อง
จะแบบในห้องมันจะว่างๆอะไรเงี้ย
ตอนที่แบบตอนที่
ห้องห้องห้องความทรงจำ
มันจะแบบ
เรียน
เงียบๆมาเช้าๆอะไรเงี้ย
ที่แบบว่าเออชั้นหนึ่งแล้วก็คือแบบว่า
นึกออกละ
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออ
คือ ที่เนี่ยที่ เห็นสระน้ำว่าสระน้ำมันจะแบบล้อมไปด้วยไอ้แคนทีนห้อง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 แล้วก็เป็นฝั่งที่แบบเป็นโถงน้ำ
ในหัวไม่ได้คิดอะไร ไปโรงเรียนก็คือไปเล่นเฉยๆก็ไปเรียนไปเล่น
ห้องกินได้ขนมเยอะมากเลยแล้วก็แบบว่า จะกินขนมมานั่งกินขนมก็เลยแบบไปขุดดินตัก
เรียนไปเล่นเพื่อน
เติบโตแยกย้าย
วันนั้นเหมือนแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยหรือพายุอะไรสักอย่าง แล้วก็แบบว่า ครูเขาก็แบบให้สั่งให้นักเรียนแบบอยู่ในห้องอะไรเงี้ยรอแบบเหมือนช่วงโฮมรูมมั้ง แล้วครูก็เขาก็หายไปไหนไม่รู้แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ระหว่างที่เรารออยู่ในห้องก็แบบ เหมือนกับได้ยินเสียงว่าผ่าแล้วก็แบบในห้องมันเหมือนมีแสงอะไรไม่รู้วาบมาอะไรเงี้ย
เออฝะมันผ่านใกล้ห้องเรามากอะมันก็เลยแบบ
เออประมาณนั้น
ว่า คิดว่านะ
จำได้
เขาจำได้ ว่ามัน
น่าจะ
สีสายฟ้าสีแปลกๆเพราะตอนนั้นทุกคนช็อก
แดงปะ
แสงเป็นสีม่วง
หรือว่าอะไรทำนองนั้นอะ
ก็สีขาวนะแบบว่าผุบเงี้ย
แสงที่มันเข้ามาในห้องสีอะไรอะ
ไม่มีใครเห็นหรอกรั้ว